สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตรีดแขนให้ดูนะคะ หลังจากที่หลายคนได้เครื่องไปแล้วเจ้าเครื่องหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาจัดการก็คือรีดบริเวณแขนให้ดูนะคะ ก็คือเทคนิคง่ายๆ ก็คือเริ่มต้นเราบีบเจล ใส่เครื่องนะคะ ถ้าบริเวณแขนก็สักประมาณนี้ก็พอนะคะ กดเครื่องเปิดปุ๊บ หาแขน เอาแขนวางนะคะ เราอาจจะหาเรียกว่าโต๊ะหรือเก้าอี้อะไรก็ได้ที่วางแขนถนัดนะคะ แล้วก็วางแขนเอาไว้นะคะ หลักการง่ายๆก็คือนาทีแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนของการที่เรียกว่าตีไขมันนะคะเราก็ตีเลยค่ะ สัก1นาทีแรก ทาเจลให้ทั่วนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วเลย จุดที่เราเน้นก็คือบริเวณจุดที่ห้อยที่สุดของแขน ถ้าเราแขนวางบนโต๊ะหรือเก้าอี้เนี่ยมันก็จะมีจุดที่มันห้อยอยู่ให้เราเห็นนะคะอย่างสมมติบริเวณท้องแขนอย่างเงี้ย เราก็ถูบริเวณท้องแขน นะคะ นาทีแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนของการเรียกว่าตีไขมัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของท่าเลยนะคะ ถูเต็มที่เลยนะคะ ใส่แรงได้เต็มที่เลยนะคะ พอผ่านนาทีแรกไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องจับเวลาก็ได้นะคะ ก็คือเหมือนรู้สึกว่าเราตีให้ทั่ว ให้เรารู้สึกแบบ มันเริ่มแบบไขมันมันเริ่มแตกตัวละนะคะ เครื่องเนี่ยจะไม่สั่นไม่จืดไม่เจ็บไม่อะไรเลย